อ่ะแล้วเป็นไงถึงชีวิต ผกผันมาทำเป็นอย่างนี้ขึ้นมาฮะ
รู้สึกว่า เราอยากจะออกมาใช้ ชีวิตแบบนี้ค่ะ ที่มันอยู่กับธรรมชาติอะไรพวกนี้ค่ะ รู้สึกว่าเราอยู่โรงงานมันมีแต่พวกสารพิษมีอะไรพวกนี้ค่ะ ก็เลยอยากจะเออถ้าเราหันมาทำพวกเศรษฐกิจพระดำริของในหลวงอะค่ะว่าเออมันก็ ชีวิตน่าจะดีขึ้นนะหมายถึงว่า อะไร หมายถึงว่าสุขภาพหรือว่า ความเป็นอยู่อะไรเงี้ยค่ะ ไปดูในในในเน็ตในเน็ตกันนะคะแล้วเรามาเห็นโครงการของเขาที่เขาเขาทำแบบ ในหลวงทรงดำริว่าเออถ้าทำแนวเศรษฐกิจพอเพียงชีวิตจะหมายถึงว่าเหลือกินเหลือใช้ อะไรวะป้าที่เราไปดูกันวันนั้น
มี มีพอกินพอใช้แล้วก็เหลือจากนั้นเราก็ขายได้มีรายได้แต่มันก็ไม่มากเท่าไหร่แต่มันก็มีความสุข ที่ว่าเราจะได้กลับมาอยู่บ้านของเรา
คือหลังจาก ออกจากงานแล้วเรามามาทดลองทำที่บ้าน ครั้งแรกที่ลงมือทำรู้สึกท้อแท้ไหมรู้สึกจะได้ผลไหมแล้วกูจะอยู่ได้ไหมอะไรเงี้ย เรา
ก็มี
ก็มีเหนื่อยบ้างค่ะ
ที่แรกมันก็ยอมรับนะคะว่ามัน เออมันจะไปได้ไหมคือมันก็มีท้อก็ถามว่ามีมีค่ะปัญหาคือเราเราปลูกแล้วเราจะไปขายให้ใคร เออหมายถึงว่าแล้วเราจะเหลือเราจะเอาไปไหน อะไรประมาณทำนองนี้ค่ะมันมีคำถามเยอะอะค่ะแต่พอเรามาทำเข้าจริงๆเออ อันนี้เราก็มาหา ผักแล้วก็ไปหาตลาดเราก็ไปถามว่า เอาเท่าไหร่หมายถึงว่าเราก็ไปหาตลาดนะคะว่า เออบ้านไหนเขาต้องการใช้ผักแบบไหนแล้วก็เออ ตัดส่งเขาอะไรพวกนี้ค่ะเออ
มีการวางแผนยังไงเอ่ย ว่าเอ๊ะเราทำเศรษฐกิจพอเพียงในพื้นที่ของเราสองไร่ฝ่าใช่ไหม
ค่ะ
เราจะวางมีสระน้ำเท่าไหร่มีต้นไม้อะไรปลูกพืชประธานพืชเล็กพืชกลางอะไรพืชผักยังไงแล้ว
ค่ะ ตอนตอนแรกเราทำครั้งแรกยังไม่มีบ่อน้ำทีนี้เรามารู้ว่าหน้าแล้งนี่เราจะลำบากว่าไม่มีน้ำใช้ก็เลย ตัดสินใจขุดบ่อข้างหลังลงไปอีกเพื่อจะเก็บน้ำไว้ใช้ มีสองบ่อบ่อหนึ่งบ่อดินอีกบ่อหนึ่ง บ่อปูผ้า ผ้ายางสีดำเพื่อที่จะเก็บน้ำไว้ใช้หน้าแล้งทีนี้ก็สบายใจแล้วเรื่องน้ำ ทีนี้ผลพลอยได้จากการมีบ่อเราได้เลี้ยงปลา มีปลาดุก ปลานิลจิตรดาปลากระพงที่ลงไปตอนนี้ก็ปล่อยไปได้ ห้าหกเดือนแล้วทีนี้ ผลที่จะตามมาก็คือรายได้จากการจับปลาอีก ครั้งหนึ่ง ก็จะมีรายได้อีก มีผสมทุกอย่าง <laughs> ผสมผสาน
เช่นมะนาวพริกกะเพราโหระพา มะเขือ มะระ ถั่วฝักยาวค่ะ
ส่วนมากเราก็จะเน้นผักที่เราใช้ในครัวเรือนในที่เราทำกับข้าวอย่างเงี้ยเราจะต้องซื้อทุกวันทีนี้เราเห็นว่าเออเราปลูกเองดีกว่าก็จะลดค่าใช้จ่ายตรงนั้นลงไปได้ มีพริกมะเขือถั่วฝักยาวแตงกวากะเพราโหระพา
ผักกูด
ผักกูด
แล้วเคยมีใครมาชาวบ้านแถวนี้เห็นเราทำนะแล้วก็เริ่มมีความสนใจไหม
ก็มีคนมาดูมาสอบถามก็จะมาดูว่าเออเขาปลูกอะไรกันเยอะแยะเขาจะชอบมาคุยเงี้ย
เขาจะถาม
เอาปลูกอีกแล้วเหรออย่างเงี้ยพอเราไปเอาผักไปขายอะไรเขาเอามีเหรออะไรอย่างเงี้ย
เอาอะไรไปขายเงี้ย
<laughs> มีทุกอย่างเลยนะเขาก็พูดเขาจะพูดอย่างเงี้ย
ถึงว่าพี่ตอบเนี่ยหนูเอาเห็ดมาลงหนูว่ามันมันมันใช้ได้นะคะหมายถึงว่ามันเราสามารถเก็บได้มีรายได้ทุกวันอะไรอย่างเงี้ยค่ะ คือเราจะบอกแกว่าเออถ้าถ้าพี่ตอมทำเนี่ยอย่างน้อยๆเราก็จะมีรายได้ทุกวัน
แล้วมีความภูมิใจกับพ่อหลวงยังไงบ้างครับในฐานะเป็นคนไทยแล้วทำตามรอยของท่านเนี่ย
ภูมิใจมากค่ะ
คือลอง
ภูมิ
สาธยายมาเป็นคำพูด
ภูมิ มัน
สองคน
มันภูมิใจมากเลยค่ะที่เกิดมาเป็น อยู่ในพื้นแผ่นดินไทยอะค่ะมันหาคำพูดไม่ได้ แล้วอะค่ะ
เราทุกคนก็เหมือนก้อนดินแค่ก้อนหนึ่ง เพราะบางไร้ค่าไร้ความหมาย อ่อนแอเหมือนโคลน ไหลไปตามทางเรื่อยไป เมื่อน้ำแห้งไป ก็แตกระแหง มีพลังเพียงแค่แรงเดียวที่ยึดเรา เหนี่ยวรั้งเราไว้กล้าแข็ง รวมผู้คนมากมาย ให้ทรงพลังแข็งแรง รวมเม็ดดินทุกเม็ดให้เป็นแผ่นดิน เราก็รู้พ่อต้องเหนื่อยสักเพียงไหน ต้องลำบากใจกายไม่เคยสิ้น เพราะพ่อรู้พ่อคือพลังแห่งแผ่นดิน ให้เราพออยู่พอกินกันต่อไป
ถ้าเรือ